แมน
ฮ่อฮ่อฮ่อ72มังกรบอก
<laughs>
โอ้ป้าดมันยิ่งไงค่ะแก ใส่สุดโอ้โห
เห็นบอเห็นบอ
เห็นใส่สุดว่ามันหนังจีนวะ
เห็นในโทรทัศน์บอซุ่มไปน้ำพันถังซ้ำจังนั่นแหม่
โอ้ยมันบอกคือว่าถังซ้ำจังดอก
คือองครักษ์จันทร์บอสัน
เออคือซุปเป่าบุญกินอยู่เจ้านั่น สุดนี่คือคนจีนอยู่แต่ว่าทรงผมจะละว่ามันบัวผันข้างโส
เอามันคล้ายกันมันคล้ายกันซื่อๆแมน
นี่ เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ โอ้ย เอาดีแท้
บ่แม่นเว้าโพด
ไม่อย่างล่ะ
เกิดเป็นคนมาเนี่ยบ่เคยใส่จ้าเถื่อสุดแนวนี้
ที่
คุณแอนก็ใส่คือกันใส่น้ำกันมือแรกแลนไล่กันอ้อมจังหวัดขอนแก่นเลยก็ยังว่า
อุ้ย บัดมือนอนน้ำกันใส่สุดนี่นอนเด้อ
สองเทียแล้ว
นั่น ใส่สุดนี่นอนน้ำกันมันจะไม่ได้หอเซิงกันที่สุดนี้
โอ้ยเมาโพด
เอายุทธจักรเนาะ
เขาก็บ่เฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดนปานนั้นดอกเห็นว่าก็ได้
จักแล้วเอามาไปอยู่สูงแต่ละเจ้า
อยู่สูงบ่อยู่สูงจะได้ย่านบ่อลังการนี่คู่ฝึกเพิ่นว่าปีนี้ ต้องเฮ็ดให้ยิ่งใหญ่เลยเนี่ยบ่เคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดเพื่อ
10 ปี
สมนาคุณพี่น้อง10 ปีใจเกินร้อย้
โอ มันต่ำโพดเอาขึ้น
ศิลภูมิมาดูเดี๋ยวนี้
เออดูกระดูละผู้ใดกดรีบเอาขึ้นอีกแม่ลูก มันต่ำโพดเอาขึ้นอีกเออขึ้นอีกมันจะอลังการมันจะยิ่งไง ไม่หยังไม่หยังหัวเราะเสียว ย่านเป็นยุติ
เป็นอย่างสิบ่ย่าน
ไม่ขอถามแน่
เป็นคนย่านความสูง
อันให้ขอถามเจ้าบาทแน่องครักษ์ท่านเป่า
นี่เป็นอย่าง
เป็นหยังจังสี่กันให้ลูกเบิ้งขอถาม
เอามาหาว่าไปทั่วเทียบ
เอาไม่ได้เว่าทั่วที่แล้ว
หูจักความอยู่
ผู้จักความแล้วลูกเจ้าเป็นผู้เอาคักๆแม่
บ่วางใด
เอาไปเห็นอยู่ในคลิปแบบอีน้องพ่ออีตีมันมาพ่อพ่อกอดแม่เลยกอดแม่เลยมันมาสิ แม่มึงเจ้าเห็นคือคอยบอก นั่นเขาเห็นเบิดสนามกอดแล้วพอแล้วมันเอาผ้าห่มมาคุมผมให้พ่อมันพ่อพ่อกินตับแม่เลยตับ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 
โอ้ยเฮ็ดผีหลอกซื่อๆ
ตีหน่อย
กูว่าเป็นมันนอนหลับเลย มันก็สิคือกันพ่อปันกันเหมือนตัวซุ่มพอไปแว่อยู่หน้าเวทีนี่ก็ได้พี่น้องผู้อยู่หน้าเวทีเนี่ย
ก็สิอดบ่ได้คักโพดก็สิอดบ่ได้คักโพดเอาละบัดนี้ห่มผ้าสีกันมันบ่ฮ้อนติก็
คันหอดย่ามนั่นมากมันก็บ่คิดหน้าคิดหลังได้หรอมันนวลอย่างเดียวดิ
สิอดบ่ได้คือจังซุ่มสีจะได้ปั๊มน้ำมัน
สิไปหาคิดยากยังก็คอรอแคลจังสั้น
แล้วเนาะ
กันถึงเวลามันหน้ามืดตาม่วงมันมืดคือเหมือนคนด้วยอย่างอะไร
ฝากตัวไว้กับพ่ออยู่
ว่าแต่เจะของนี่มาอย่างเนี่ย
เอามาเรียนนี่พอดีเจ้าใส่ชุดนี้มาเป็นองครักษ์ท่านเป่าให้แน่
หมอนี่บ่ได้มีส่วนร่วมกับโชว์สิมาแต่งโตคือกันมันบ่ได้